ญ่มากนะไทยนะ
เอาเกสครับเกสเข้าไปสิครับ
โอ้โห โอ้โห
พุ่งนะพุ่งนะ
นี่โบเรื่องอะไรนะครับ
อะไรนะครับ
อะไรอยู่คอคุณนะฮะ โฟกัสหน่อยฮะ
ตอนแรกเขาจะให้ติดกระบาลแต่ไม่ไหว มันติดคอแทนนะครับ
พี่ไทยอย่าพูดเราเสียหมด
อ๋อ ฝั่งนู้นก็มี
อะไรนะครับ
โบ
บอก
ยักษ์
ไม่เคยเห็นนะครับ ที่อังกฤษเขาติดกันเยอะ
อะไรนะฮะที่ไหนฮะ
อังกฤษ
อังกฤษ
แม้ภาษาบานออกได้ไหม
ยังว่า
อุ้ย
ยังว่า มาแต่ปารีสมาแต่ปารีส
แปรีสนะ
ปารีส
เอากูยอมแล้วฮะ
โอเคพี่ไทยเราไปเถอะเดี๋ยวเขาไล่
โอ้ผมไล่ตั้งนานแล้วครับผมนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าแย่งกันถ่ายรูปผมนะครับ
ขอบคุณไทยกับปอมากครับที่มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตในวันนี้นะฮะ
ใช่ ยืนทำไมครับ นั่งสิ
ผมนั่งตรงนี้ครับ
อ๋อ
เราจะนั่งทำไมอ่ะ
ยืนมาไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
อย่าบอกนะว่าเต้นตะกี้ไม่เหนื่อย
โอ้โหทุกคนก็แบบ ประมาณ20 โล
ไม่มี
ไม่มี อะไรนะครับ จะให้ถอด โอ้โหโอ้โหมากันใหญ่
ทีหลังนะ ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เออ ใช่ไหม โอ้โหโอเคก็นะ
ลื่นล้มแถวไหนมา
อะไรนะครับ
ลื่นล้มแถวไหนมา
อ๋อผมพิการตกม้าข้างนอก อะไรนะครับ ถอดเลยนะฮะ ถอดกางเกง ไม่ได้ครับยังไม่มีชอชิงนะฮะ
สนุกไหมครับ
สนุกมากไหม เสียงเบาจังเลยสนุกหรือเปล่า
เดี๋ยว ถามอีกคำถามหนึ่งคลี่ปลาไหมครับ
ขอ มีคนบางคนไม่รู้จักพี่ปานะครับผมจะแปลให้ก็ได้ว่าฟินไหม ฟินหรือเปล่า ยังไงวะ
ฟิน
เอาแล้วข้างที่เขาเลยครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหานะครับใจเย็นนะ มาพูดกันดีกว่าว่า
ผมถามคำถามหนึ่ง
ถามอะไรครับเดี๋ยวถามคำถาม ผมดีใจมากเลยที่มีคอนเสิร์ตในวันนี้
ผมก็เหมือนกัน
และผมก็ภูมิใจมากๆที่อยู่ใน AF8
ผมก็ภูมิใจเหมือนกัน
ทั้ง 24 คนนะก็คือแบบ ก็มีมิตรภาพที่ดีให้กันนะครับผมแล้วก็ผมสองคนโชคดีที่ ได้มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นซึ่งหลายๆคน อาจจะได้มาแจมบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็อยากพูดถึงพวกเขาทุกคนนะครับว่า ตั้งแต่ออกจากบ้านมานี่ก็คิดถึงพวกเขาทุกๆคนนะแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่
แล้วก็ แต่เราสองคนจะได้เจอกันบ่อยเพราะว่าแฟนคลับน่ารักนะ ผมก็ดีใจมากครับที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอด1 ปีที่ผ่านมา
ใช่
ก็
เยี่ยม
ผมขอบคุณคชามากครับที่ช่วยผมพูดได้เยอะเลย
สุดยอด
นะฮะ เขาเข้าบ้านมาเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เงียบก็เงียบอย่างนั้นป่วยก็ป่วยอย่างนั้นฮะ ยิ่งสะดุดเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูที่เขาสะดุดเวทีที่เขาลงอัพรูปลงอินสตาแกรมเนี่ย ถ้าใครโมโหนี่มาทำร้ายตรงนี้เลยนะ ผมโดดข้ามไปแล้วคนหนึ่งไอ้นี่จะโดดตาม ไม่พ้นชนนี่ แล้วมาทำท่าเจ็บโอ้เจ็บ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 ติดบัตเตอร์แค่นี้ แบบอะไรเนี่ยอย่ามองว่าเขาอ่อนแอนะครับจริงๆเขาร้ายกาจมาก ทำตัวอ่อนแอนี่ ร้ายกาจจริงๆ
ยังไงผมร้ายกาจยังไงอ่ะ เอามาให้หมดในแค่แฉแล้ว เอามาให้หมด
ก็บอกแล้วไงว่ามาล้วงความลับไงในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะเรายังไม่ได้เผากันเลยเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย
อ่า อ่า ผมให้คุณเผาหมดเลย
จะบอกว่าคนนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าบ้านมารู้หมดทุกอย่างว่าทุกคู่เป็นยังไง คู่ไหนจริงไม่จริงคู่ไหนใช่ไม่ใช่รู้หมด ครูกองที่ว่าแน่ๆนี่ก็เสียท่าคชานะครับ ครูกองไปแล้วหายไปแล้วเขาเขินไป
ใช่
ก็
ก็เผาผมสนุกสนานเรียบร้อย
เดี๋ยว จะมีอีกเดี๋ยวผมนึกก่อน แต่คุณมีอะไรจะเผาผมไหม
ผมไม่เผาแล้วครับคุณเพื่อนผมผมไม่เผาเพื่อน
อันน่ะ นี่แหละครับความลับหลังเพื่อนผม ตอน VTR บอกจะเผาผมพอมาถึงจริงไม่เผาเป็นพระเอกซะงั้น ดูหน้ามันดูหน้ามัน อะไรนะครับ อะไรนะ
อะไรนะเผา อะไรนะ ขอบคุณครับ
ไอ้ท่าพวกนี้มัน basic
อ่ะไหนโชว์ท่า advance
advance ใช่ไหม
หยิบไปทำซะสิ บอกเขาหน่อยน่ารัก เดี๋ยว ผมไม่ห้ามหรอกแต่ผมขอลองทำมั่งนะ
โอเคครับนี่คือเราให้โอกาสถ่ายรูปนะฮะนานๆจะได้เห็นผมทำแบบนี้นะฮะ จะทำจริงไหมฮะ
สองท่าก็อยู่แล้ว
ผมปล่อยเขาไปความน่ารักความน่ารัก ปล่อยเขาไป เฮ้ยผมมีเรื่องจะเผาเลยสดๆร้อนๆผมนึกออกแล้ววันนี้ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตครับเขาถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
อีกแล้วเหรอ ใช่
แล้วก็บอกเฮ้ยทำไมไอ้เต๋ามันเวลาอัพรูปลงเนี่ยมีแต่คนชมมันว่าหล่อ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 เวลาคชาลงทำไมไม่มีบ้างวะ ทำไมคชาลงแล้วแบบน่ารัก สวยโอ้ คชาบอกคชาน้อยใจคชาอยากได้คำว่าอะไรนะครับอยากได้นะ อะไรนะ ตอบไปสิ
หล่อ
หล่อ แบบหงุดหงิดโวยวายแบบเฮ้ยทำไมเวลาเราลงทำไมมีคนที่แบบนี้ พ่อแม่ผมอะไรเนี่ยแต่เขาก็ชอบของเขานะฮะคชาน่ารักนะ ขนาดเมื่อกี้บอกให้เป็นนี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า โอ้โห นี่คือการแสดงนะครับการแสดงนะฮะก็อยากให้รู้ว่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ เราสองคนนี่ มันร้ายกาจมากนะ มันร้ายกาจกว่าที่พวกคุณเห็นนะ
ผมอาจจะน่ารัก
เนอะเขาอาจจะน่ารักนิสัยดีแล้วก็เป็นผู้ชายนี่แหละแมนๆไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ไปพอหอมปากหอมคอ
ก็สนุกกันไหมครับวันนี้ ก็ ถึงเพลงสุดท้ายแล้ว
มันเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราสองคนตั้งตารอมากๆเลยนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้
ใช่เรารู้สึกดีใจมาก
พอครั้งแรกที่ได้รู้ว่าแบบเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในวันนี้เราแบบ เรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึกแบบ จะเอาเพลงอะไรดีวะต้องร้องเพลงอะไรดีวะต้องเลือกเพลงอะไรดีวะต้องเต้นเพลงอะไรดีวะแบบมันร้อยให้ถึงวันนี้เร็วๆครับ แล้วผมเชื่อนะ ว่า ผมเชื่อนะครับว่ามันเป็นโชคชะตาที่กำหนดมาแล้วว่าให้พวกคุณ กับพวกเราสองคน มาเจอกัน
หรือโชคชะตาที่เราได้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่ หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้จัก แล้วฉันก็บังเอิญได้รักเธอ เหล่านี้ เมื่อฉันได้มาถึงโลกที่เธอได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่